จับมือกันขึ้นนักมวยได้ไหม
จะทำอะไรครับ
มาแข่งบอลกันครับ
แข่งฟุตบอลฟีฟ่า
ครับผม
รับแข้งรับแข้งดวลแข้ง
ว้าหมังแค้นกันมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โดดหลายมือแล้วครับ
โอ้
หลายมือแล้ว
คนหนึ่งว่าจะเจาะยางเหรอ
อ่า
มีบางคนว่าสีหอดสิปล่อยอย่างล้มรถ
โอ้แบบ
ทำต้องคู่ไว้อย่างเดียวมันจะยืมรถสักสองล้อ
แบบวันนี้ไม่ยอมขับแท็กซี่เลยใช่ไหมครับ
ยืมล้มล้อสักสองล้อให้
เอาอาจารย์พิเชษทีมหยัง
มีร้านครับ
มิลาน
ครับ อันนี้
พี่ปันเป็นตุ๊ด
ยูเวนตุส
เอาละครับ เอาเริ่มพี่น้องครับ
โอ้
อ๋อ
And welcome to a game that really should have pulses racing.
ขอ มีเสียงหน่อยนะเพราะว่า
Every reason to believe this will be enthralling.
เดี๋ยวลดนิดนึง
I'm Derek Ray, and joining me for commentary is the former Arsenal defender Lee Dixon.
ตอนนี้
And we're focusing on live action from Italy's top division, Serie A.
พ่อใหญ่ปั นกับ ทีมชาตินะครับ
This ought to be a fantastic watch, Lee.
โอ้พ่อแม่ทีมชาติได้บ่
Well, I'm excited about this one.
อ๋อมิลาน
Great atmosphere in here. Everybody looking forward to this game, especially me and you.
ร้านก็จะนอนนะฮะต้องลดเสียงนิดหนึ่ง
ครับ
ครับโอ้โหแบบ สุดยอดเลยพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับ
สดเหรอ
2-3 คลิปที่ผ่านมา บ่ YouTube
สลาตัน
โอ้โหภาพสวยงามชัดเจนนะครับ
สลาตัน
โอ้โหทำได้เหมือนเนาะสนุกละสิบัดนี้
โอ้มีหมอกด้วยน้ำค้าง
ไม่เพิ่นก็บ่ดี
Ronaldo wasteful in possession, not really like him. Çalhanoğlu.
มิลานบอกกางเกงขาวอ่ะ
แม่นครับ
อาจารย์พิเชษมิลานนะอาจารย์พิเชษ
Ramsey. Ramsey has given it away.
ทำไมมันเหมือนน้ำค้างน้ำหมอกเลย
ฝนตกมันหนาว
นั่นน่ะ
โอ้มันหนาวโอ้ อาจารย์พิเชษทะลุขึ้นมาครับ
Beautifully weighted ball,
อาจารย์ พิเชษทะลุขึ้นมา
and the alarm bells are ringing.
โอ้โห ติดติดติด
He's got the score!
เอ้ย
ได้นะ ครับ
Great save.
โอ้ยบนบน
พ่อใหญ่ปั่นยุ่มดากแล้วครับเมื่อกี้นี่ครับ
ไอ้ โกบนโกบนโกจมเลยมากินเนี่ย
พ่อใหญ่ปั่นยิบยุ่มดากแล้วครับ
อ่า ลุ้นช่วยลุ้นช่วย
And over comes the corner.
ว้าย
จานพิเศษนำ 1-0 นะครับ
โอ้ ยเขาง่ายเขาได้
ผู้ใดขึ้นเลยวะ
โอ้ย
แท้ปัน
สลาตัน
แบบเนาะ
โอ้ย
ล้มหายเอานี่ละ ล้มรอรถสิหายนี่ละ
เดี๋ยวจะมาเขาง่ายแท้ พูดอ่ะ
ไม่ อยู่
Well, here it is again.
ขอดูภาพช้าหน่อยนะครับ
It's a good delivery from the corner, and that's a good header.
เออขอ replay หน่อย
High on the ball,
ไม่บ่ขึ้นเลยโอ้ย
มันสูง
concentration.
ว้
สูง
It's a lovely finish.
า
ขึ้นคนเดียวเฉยเลย
ขออภัยระบบ
The goal again,
มันสูง
ขากล้องนะครับ
looking in from a different angle.
สูงโตสูงเนาะ
พูดอ่ะ
ขากล้องบ่นิ่งพี่น้อง
โตใหญ่เนาะ
เดี๋ยวจะไปซื้อให้ไหมเนาะตะลิตนให้
สลาตันเลย
สลาตัน เอาทุกคนไหนมา
So the game has been restarted.
ปานไปรีดให้หนังใน โรงเว้ย
It's Milan in front here. Cristiano Ronaldo. Now Cuadrado. Ramsey. Weston McKennie. Dybala. Good use of the ball, but can they trouble the defence?
มีปันจี้เข้ามาแดนกลางแดนนานสางเข้าไป
Ramsey! But it can't get through.
ใส่บอยติดบล็อกนะครับ จานพิเศษกับบ่ยอมแพ้จานพิเศษส่งเข้ากลางแดนนานะครับ
Calhanoglu. Racing forward, trying to catch them out.
ติดบล็อก
And the counter-attack came to nothing.
อีกนะครับ พญปันหำตรง
Oh, has he got
พญปันหำตรง
เฮ้ย
here?
สมบอลพลาดจานพิเศษย่องเข้าไปอีก2-0ครับพี่น้อง
ว้าเร็วแท้
มื้อนี้จักสิได้ครับแท็กซี่คือบ่ได้ขับแล้วครับมื้อนี้บ่
ว่าแม่นสิขับแท็กซี่ไปน้ำจมไปน้ำหมดเนาะ
คันแพ้บ่ยอมเมื่อบ้านเพิ่นว่าโอ
โอ้ยแต่ว่าส่งอัน
้ยตายแล้วบัดนี้
ส่งที่ส่ง
Well, here's the replay, and Derek, if you get caught on the ball there, you should be fined a week's wages.
ผิดเฉยเลย เลย โอ้ย ตาย
It's terrible, and he's punished.
ชัดไหมน่ะเสือ
Some
กล้องไม่มีมัน
ครับ
เหมือนบ่ชัด
explaining to be done to his coach, I feel.
ครับ ครับ ยุงโลกยุงเนาะหัวมันพี่ไหม รอยกัดได้ยุ่ง หัวข้างหลังท้ายทอย
So 2-0 now.
นี่เลย
2-0นะครับ เป็นนาทีที่
เราจะไปหาซื้อ เสีย
20พี่น้องครับนาทีที่ 20ได้ 2-0แล้วครับผม
ไอ้แป๊ะแป๊ะนะ ที่ชาติหนึ่ง
นะครับฟีฟ่า
And room now
เสีย
2021
out on the flank.
ลืม
นะครับ
ซื้อ
เกม PC ครับพี่น้องครับ
Cristiano Ronaldo.
พี่น้องถามมาอยู่เจ้าเล่นเกมยัง
อุ้ย
It has gone over the touchline
โอ้
ฟีฟ่า PC
ล่าสุดเหรอ
for what will be a throw-in.
ถึงพี่เหรอ
นะครับ คือล่าสุดนะครับ PC แต่ถ้าล่าสุด
ล่าสุด
Calhanoglu
จริงๆก็ PS5 นะครับตอนนี้ยังไม่มาไทย
might be able to set up the chance.
กี่บาทอ่ะ เพซี
20,000 กว่าบ่
Oh, he's really up on the mark here.
บอแมน เพซีไหม
PC กับประมาณ ไม่กับ2นี่แหละ แต่เย็นนี้มาถึงละ
ไม่ที่คุณซื้อเท่าไหร่กี่บาท
20,000 กว่า
20,000
Chiellini.
ฮะ คุณซื้อ20,000เลยเหรอ
20,000
เครื่องอ่ะ
Here's Bonucci.
ไม่ไอแผ่นมันอ่ะ
โห
โอ้ย 1,800
พันแผ่นพันกว่าบาท
เออ
Cuadrado.
เอาแล้วเขาถามอะไร
Did well to win the ball back.
เขาถามอะไรมา20,000กว่า
The line have hardly had the ball, really.
อธิบาย
But to their credit, they've been absolutely blistering on the counter-attack. They just sit back, hit you on the break, and it's really working for this team.
เอาละ ครับตอนนี้ ก็ พี่ปันจะปรับกลยุทธ์ใหม่นะครับ
Cristiano Ronaldo.
วางแผนการเล่นใหม่ เริ่มจากปีกซ้ายขึ้นมา
Regain possession.
ไม่ฟาวล์นะครับ กรรมการปล่อยนะ ครับ
Not to be advised giving the ball away there.
เอาละครับ
โอ้ย
มาดีนะครับมิกกี้มาดีมาดีมาดี อาจารย์พิเชษเริ่มต่อบอลจากแดนหลังก็มาหาแดนกลางครับแดนกลางก็มา
Çalhanoğlu. Untidy on the ball.
พญายปันหำตรงจับได้พญายปันหำตรงข้างนอกบิดหน้าบิด
Dybala.
หลังนะครับ
And space here on the flank.
สาดเข้าไปแดนกลางแดนนาแดนนะบอมีตัว ชาตินะครับ
And the pass by Dybala gobbled up.
พิเชษสวนได้สวนขึ้น ครับไอ้ปันก็ส่งเข้ามาแดนนะแดนนะแดน
Dybala.
นะ
A really sumptuous ball.
ซัดเลยซ่าไปนะครับ
Courageous goalkeeping, but he got the ball.
ซ่า ไปหนึ่งจังหวะ
Well, you have to be brave, don't you, down at the feet of a player like that.
มัน แล้วแปะ ไปยาวเลย
Good goalkeeping.
พูดภาคกลางด้วยดิ
Rebic,
ปนกันอ่ะ
given away by Milan.
อ๋อแบบว่าภาคกลางแบบพอกระเทินนะฮะ
เออ
ไม่แข็งแรงนะ เอาครับ
Rabiot. Now Cuadrado.
พี่ปันเริ่มต้น ใหม่นะครับ
Say this looks promising.
วันนี้คงจะไม่ตกไอ้นั่นแหละนะตกเก้าอี้หรอกนะ
ใหม่ๆครับ
อันนั้นตกเก้าอี้เป็นไงล่ะ
วันนั้นตกเก้าอี้เลยพี่ปันนะครับ
The referee has decided there will be just 1 minute of added time.
เก่งมาก เก่งไปทั้งตัวนะครับ อาจารย์พิเชษคงไม่อ่อนมือให้นะครับเพราะว่าเป็นการ
Zlatan Ibrahimovic. And take it away.
บันทึก นะครับ เพื่อจะลง YouTube นะฮะ
And the whistle is sounded for
ไม่อัน คน
หมด
half-time in this
ถ่ายอันนี้
เวลาวิ่งเลย
game.
ด้วยดิ ยังไม่ถ่ายเหรอ
เรามีกล้องตัวเดียวนะฮะ เอาละครับพังครึ่งแรกครับพี่น้องครับเอาแล้วครึ่งสองแล้ว ครับ
ทำไมไม่เอาอีกตัวหนึ่งถ่าย
So the second half is underway and still reflecting on a
ครึ่งหลัง
ฮะ
sparkling first 45 from Milan.
ไม่เอา iPad ถ่ายดีๆละ iPhone
ตัดต่อแบบ
Theo Hernandez. Rebic has it.
เอาแล้วครับ
Samu Castillejo.
อาจารย์พิเชษมองเพื่อนมาปีกขวาปีกขวาทะลุขึ้นมา
Calabria. Opportunity in the wide area.
แดนจะเข้า แดนกลางจะ
Tackling and winning the ball to boot.
เข้าไม่ได้นะครับ ไอ้ปันหำตรงก็ ไปไป
Weston McKennie.
ไป เดินก็หน้าไม่ฟาวนะครับ
Cristiano Ronaldo.
พี่ปันมองซ้ายมองขวาเข้าแดนกลางโอ้โหเรียกเขาจะสุดยอด
Rabiot. And Ramsey.
ต้องรีบยิงแล้วครับช้าจังหวะหนึ่งนะ
ปิดเนี่ย
ไม่ได้ยิงนะฮะไม่ได้ซับไก่เลยพี่น้องเ
Rebic has it.
อาแล้วครับโอ้มันครับคู่นี้ ครับ
It is to be a throw-in.
บอกเลยว่ามัน เอาครับ
Kessié.
จากพันวายังคือกันล่ะครับ
Marcelo Castillejo. He's got space.
เอาละครับ ยังติดแบ็คติด แบ็ค
It did look on for them, but not to be.
ติดแดนหลัง
เอ้า
เอาส่งให้เขาละวันพี่น้องเอาส่งพลาดส่งพลาด
Çalhanoğlu.
เอาละครับ งานพิเศษจะเอา 3-0 ให้ ได้นะครับ
Can he take advantage?
น
Well, keeper getting gloves on the ball.
ี่เกือบ เกือบเกือบเกือบ มาครับ เอาละนั่น
Rabiot.
เอาละโหล็อกสวย
Now Cuadrado.
ที่ปันล็อกสวยนะครับ
Dybala.
ไปครับค่อยต่อบอลกันขึ้นมา
Dejan Kulusevski.
ต่อบอลกันขึ้นมาต่อบอลกันเข้ามาโอ้โห
It's with Dybala. Not a good pass.
บ่เป็นหยังขึ้นมาเอา
สายไว้สุดท้ายเลย
อาจารย์พิเชษต่อมาบ่หลายจังหวะนะครับ
Ibrahimovic.
2-3 ต่อกาว่าจะได้จบเลยบ่ได้จบคือ กันพี่น้องครับ
Well, he's given a corner, the referee. Over it comes.
เตะมุมครับเตะมุม
เอ้
And
กระโดดสูง
ย
everything
ครับ โดดสูงเล
really.
ลูกแรกรั่วมันออกมาตัดบอลพี่
ย
Able to deal with the threat.
ไม่ว่าอย่างวะ
Kessié. And here's Çalhanoğlu.
เอาละ
Castillejo.
เสีย
Ibrahimovic waiting.
สกัดได้อย่างดี ครับ
And behind it goes the concession of a corner here.
ตอนนี้นาทีที่70ครับผม
โอ
เอาละครับจานพิเชษจะเป็นเตะมุมเข้ามา
้ ตีไข่แตกไม่ได้เลยเว้ย
Firing it into the area.
โดดปัดออก ได้โดย
The keeper deals with the danger.
ไอ้ปัน จานเชษยังได้บอลอยู่ครับ กลับเข้ามากะว่าจะส่งเข้าใน
Çalhanoğlu.
ส่งเข้าในมีเพื่อนไหมมีเพื่อนไหมมี เพื่อน
Well aware of the cross, Bonucci made sure there was no way through.
แต่โดนสกัดออกมาก่อน นะ อาจารย์พิเชษจับบอลได้แดนหน้าล็อกล็อกล็อกแล้วก็ล็อกล็อกแล้วก็อ๋อไม่ผ่านล็อกไม่ผ่าน
Castillejo struggling to keep the ball.
ได้จังหวะสวนกลับของไอ้ปันหำตรงไอ้ปันหำ ตรงจัดก็มาใส่ออกมา
The hosts have really controlled possession, but it's just whether they can convert that possession into clear-cut chances.
ตั้งปีกว่าโอ้ ยบ่ได้ซ้ำพี่น้องนะ บ้านจานพิเชษ สวนกลับ
You sense they need to pick up the pace a little, start utilising the wide areas more.
ไอ้ปันก็เอา กลับไปกลับมาโอ้มั่นครับ บอลคู่นี้ครับ
The back line's doing a decent job.
พี่น้องกับเบิ้งกับเสียไปน้ำ
Hopefully the forwards can do that as
เด้อ
โอ
well.
้
คลิปหน้าจะได้คู่ใดเป็นคู่ใดกับเม่นเข้ามาได้เลยอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ต้องขออภัยสำหรับผู้บ่มักเด้อผู้มัก
10 minutes left for play in this match.
บอล ผู้มักจะฟังล่ำก็รอใจเย็นๆนะครับสิเฮ็ดหมอลำให้ฟัง ก่อนปีใหม่อยู่ครับ
Rebic.
เอาละ ครับ
And he read it superbly.
เอา อาจารย์พิเชษได้บอลส่งครับอาจารย์พิเชษยังคล้องบอลอยู่ครับตอน
Kessié.
นี้เนี่ย
Well, they've not been at the races today. It's as simple as that.
อาจารย์พิ เชษ
The coach must be mystified.
มิลานนะครับ
I know the crowd are.
โอ้โหทะลุ
Real chance.
ทะลุเรียบร้อย
And there it is.
เรียบร้อย
That
3-0 ครับ เฮ็ดให้ความกดดันมาตกอยู่ที่ไอปันนะครับ
victory at the World
เขาก็สิกินบ่ได้ แท็กซี่ก็บ่ขับ
อันทน
จักหน่อยเมียก็สิโทรมาด่าอีก
ล้มรถหายสามล้อ
นะ
Well, here's the replay.
<laughs>
It's a lovely through ball to set up the chance.
ล้อละลูกล้อละลูก
รอแล้วลูก
Sometimes
เดี๋ยวจะไปเหี่ยวจะข้าวกันดื้
time in the world you can block your
เฮ็ดหยังล่ะปล่อยลม
อ
legs, but he composes
รถบ่
ยืมล้ม จะ
himself and slips it past the
ล้อ ก่อน
บ่ให้เมื่อบ้านเล่นบ่
keeper beautifully.
ไม่เมื่อ
3-0 นะครับ
บ่ได้ หลังไรมีล้อเดียวเมื่อบ่ได้
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
จานพิเชษคว้างบอลแบบสบายนะครับเพราะว่านำ 3แล้ว
Weston McKennie.
ครับ
Inside the final 2 minutes of this contest.
พี่ปันครองบอลอยู่นะครับ
Cristiano Ronaldo. And just 1 minute of time added on for stoppages.
พี่ปันครอง บอลจานเชษรอสวนกลับนะครับรอจังหวะ2
Now we can say it's
อ๋อ
แล้วก็หมดเวลาครับผม
final. We can say that Milan have officially prevailed.
หมดเวลา
ครับสรุปว่า
Lee, I wonder what you felt about their overall performance.
จาน พิเชษชนะพี่ปั่นไป 3-0 นะครับ
Well, it must be a dream as a striker to
มันบ่
จะไหน
play in this team.
ได้จัก
เนาะพี่ น้องเอ้ยบัดนี้
They create for fun and have a lovely attacking style about them.
พัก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 
Clinical finishing today as well.
โอ้ยบ่ได้เลยบาดนี้
I think it's accurate to say, Lee, that this man was the light bringer for his side.
นี่ มาเจอกัน
Well, he never gave that back line a chance to get a breath. Two goals for the lad today. Played superbly well, looked really sharp, constantly playing on the shoulder of the last defender.
เอาละครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณ หลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามนะครับเด้อ
A real handful.
ก็ต้องปรับอันนี้
3-0 นะครับ
ปรับระบบยืนระบบเนี่ย ก็ไปปรับเลยก็ตั้งไว้ในระบบ
โอ้โดยังครับ
ยืน อย่างเดียว
And now they get the ball rolling.
สลาตัน เบิ่งให้ไล่ทรง ท้าย ครับพี่น้องครับเบิ่งความสวยงามของฟุตบอลนะครับ
And the alarm bells are ringing. He's got to score! And he read it really well. Fine save.
โอ้ยแห้งเลยเหมือนกัน
นี่แรกว่าเขา
And over comes the corner.
ดอกที่สอง
โอ้ดูแห
โอ้ยโยน
ลูกนี้สวยงามสลาตัน
มาแม่นมาใส่ หัวพอดีเนาะ
Delightful start to this match.
เป็นผู้มงนะ ครับ
Just what they were hoping for.
โยนมาถึงโยนไก่มันก็มาถึงหัวมาเข่าหัวก็
แม่นบักสลาตันบ่
นะ
โยนมาพอดีเลย
แมน สลาตัน
Oh, is he going to be punished here?
สลาตัน
อับราฮิโมวิช
นี่
สลาตัน
ลูกนี้กองหลังผิดพลาด
ลูกที่สองครับงามครับ พี่น้อง
กองหลังผิด
They're doing everything in their
สลาตันอิบ
พลาดครับ
ราฮิโมวิชนะ
power to make sure they're not pegged back.
คือเต็มเต็มมันนะ สลาตันอิบราฮิโมวิช
Real chance.
ลูกที่สามครับ
And there it is. That will put the seal on victory if there were any lingering doubts.
ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับแล้วพอกันคลิปนะครับส่งท้ายด้วยไฮไลท์สวยงาม 3-0 สวัสดีครับ
บ่ทันได้ยิงยักโลกอยู่